ไปที่ข้อ สิบสอง นะครับ ก็เป็นข้อยอดฮิตอีกแล้วอีกหนึ่งอันนะคะ อุ้ยแหมเพิ่งเข้า เข้าสถานการณ์ดีจริงๆนะครับ มีการ พูดถึงการเสียงดัง <laughs> นะครับ โอเค มาดูข้อ สิบสอง นะครับ เสียงรบกวนบนถนนนะครับ วัดระดับความเข้มเสียงได้ เก้าสิบ เดซิเบลนะฮะ แต่ภายในรถยนต์นะครับ ที่ปิดมิดชิดระดับความเข้มเสียงจะลดลงเหลือ เจ็ดสิบ เดซิเบลเท่านั้นนะครับ ถามว่าความเข้มเสียงภายในรถคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์อ่านะครับ เรื่องอะไรครับนี่ก็ วาดรูปก่อนละกันนะครับ เดซิบงเดซิเบลแน่นอนเรื่องเสียงนะครับ หนีไม่พ้นแน่ๆใช่ไหม โอเค นะครับ เสียงรบกวนบนถนนเป็นรูปอะไรดีอ่ะ มีรถก่อนนะครับ มีรถนะฮะ มีรถมีคนขับอยู่ข้างในนะครับ โอเค นะครับ ขับรถอยู่ แล้วเขาก็บอกว่าอันนี้เป็นภายในรถยนต์ปิดมิดชิดเลยทีเดียวนะครับ ระดับความเข้มเสียงลดเหลือ เก้าสิบ ก็คืออ่ะสมมุติอ๋อเป็นเสียงอะไรดีอ่ะเอาเสียงระเบิดเลยละ <laughs> อ่าระเบิดตุ้มนะครับ เป็นเสียงนะฮะ เขาบอกว่าถ้าเกิดถ้าเกิดเนี่ยเราวัดที่ระดับที่ถนนเนี่ยก็คือ เก้าสิบ เดซิเบลนะครับ แต่ว่าเสียงตัวนี้ที่มันเดินทางปุ๊บแล้วเข้าไปในรถเนี่ยมันเหลือแค่ เจ็ดสิบ เดซิเบลเท่านั้นนะครับ อ่ะก็คือก็คือความระดับความเข้มเสียงใช่ไหมพี่พยายาม ระวังระมัดระวังคำพูดนะครับ มันคือระดับความเข้มเสียงใช่ไหมครับ คือที่เรามาคุยกันในรูปของเดซิเบล แต่ถ้าเราที่เราพูดถึงตรงนี้คือพูดถึงตัวที่เรากำลังถามหาถึงคือถามถึงความเข้มเสียงใช่ไหมครับ ซึ่งมันคือตัว I ใช่ไหมแต่ระดับความเข้มเสียงเนี่ยคือตัวเบต้าใช่ไหมครับ ตัวละนั่นกันเลยใช่ไหมฮะ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เหมือนเป็นเคสประมาณว่าอยากทราบว่าความเข้มเสียงตัวนี้อยู่ภายในรถมันคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของด้านนอกนะครับ ก็ เริ่มจากสมการอะไรดีล่ะนะครับ มีเบต้ามี I ตัวนี้แน่นอนใช่ไหมครับ มันต้องเป็น แล้วก็เป็นเบต้าเอ่อเป็นตัวเบต้าทำไมครับ ที่เทียบสองเหตุการณ์ด้วย ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่ามันก็ต้องเป็นการเทียบสองเหตุการณ์ก็มีสมการหนึ่งหนึ่งคู่ชุดหนึ่งใช่ไหมครับ เบต้าสองลบเบต้าหนึ่งนะครับ เท่ากับสิบ log I สองส่วน I หนึ่งใช่ไหมมีอะไรครับ มีสิบ log P สองส่วน P หนึ่งใช่ไหมครับ มีอะไรครับ มีสิบ มียี่สิบ log อาร์ หนึ่งส่วน อาร์ สองใช่ไหมครับ ตอนนี้ย้ำน้ำตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไปเรียนที่ไหนเขาอาจจะแบบว่าเบต้าหนึ่งลบสองเบต้าหนึ่งลบเบต้าสองนะครับ ก็ได้นะครับ ไม่ผิดนะครับ เพราะว่าไอการลบกันตรงนี้มันก็แค่สลับไอ้บนล่างนะครับของตัวหารเท่านั้นเองนะครับ มีปัญหาถ้าถ้าหนึ่งขึ้นก่อนก็เป็น i หนึ่งส่วน i สองแค่นั้นเองนะครับ พี่พี่ถนัดเป็นสองลบหนึ่งนะ เหมือนเอาตอนหลังลบตอนแรกนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นในที่นี้นะครับเราก็เหมือนเทียบสองเหตุการณ์นะคือหนึ่งที่อยู่ข้างนอกใช่ไหมแล้วก็สองที่อยู่ในรถ ถูกไหมครับ ซึ่งก็อ่ะก็ว่ากันลุยเลยนะครับงั้นเบต้าสองก็ต้องเป็นเท่าไหร่ครับ เขาบอกว่าระดับความเข้มเสียงนั้นลดลงเหลือ เจ็ดสิบ เดซิเบลใช่ไหมฮะ โอเคนะครับ ส่วนเบต้าหนึ่งนะครับ เบต้าหนึ่งเป็นอะไรครับ ตอนแรกใช่เอ่อก็คือตอนที่อยู่นอกรถใช่ไหมครับ ก็จะ เก้าสิบ เดซิเบล ก็เท่ากับอะไรครับ สิบ log นะครับ ไอ สอง ก็คือ I ที่อยู่ในรถใช่ไหมครับ เขียนเลยแล้วกันว่า I แล้วก็ในรถนะครับ ส่วน ไอ หนึ่ง ก็คือ I นอกรถ นะครับ ก็แคกๆนอกรถใช่ไหมฮะ อยากจะเอาอีกนะฮะ โอเค เจ็ดสิบลบเก้าสิบนะครับ เป็นลบยี่สิบใช่ไหมฮะ พอดี พี เอ็ม สองจุดห้า มันเยอะนี่ใช่ไหมก็ไอคอกแคกหน่อยนะฮะ ไอนอกรถนะครับ ก็ตัดปุ๊บปุ๊บนะครับวันนี้ก็จะกลายเป็นอะไรครับข้างฝั่งซ้ายนี้ก็จะเหลือลบสองนะครับ ล็อกตัวนี้ก็ฐานสิบก็แก้ออกมานะครับ มันก็จะกลายเป็นอะไรครับ I ในรถนะครับ ส่วนด้วย I นอกรถนะครับ เท่ากับอะไรครับ สิบ ยกกำลังลบสองใช่ไหมครับ หรือหนึ่งส่วนร้อยไว้ง่ายๆนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เปรียบเทียบได้ง่ายได้เห็นภาพชัดเจนเลยด้วยซ้ำไปใช่ไหมครับว่า I ในรถเป็นเท่าไหร่ครับ เป็นหนึ่งในหนึ่งร้อยของ I นอกรถนะครับเอาพูดง่ายๆถ้าสมมติเรา I นอกรถคือหนึ่งร้อย I ในรถเหลือแค่หนึ่งเท่านั้น เพราะฉะนั้นถามว่าความเข้มเสียงนั้นภายในรถคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ก็ตอบเท่าไหร่ครับ ก็ตอบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นเองถูกไหมก็คือหนึ่งจากร้อยคูณร้อยก็คือหนึ่ง ถูกไหมครับ การคิดเปอร์เซ็นต์ก็เอาอัตราส่วนที่เราต้องการใช่ไหมส่วนด้วย ส่วนด้วยจำนวนเต็มของมันนะซึ่งในที่นี้ก็คือหนึ่งร้อยถูกไหมครับ แล้วก็คูณกันหนึ่งร้อยเข้าไปเพื่อให้มันเป็นเปอร์เซ็นต์ถูกไหมเพราะถ้าเกิดเราไม่คูณเป็นเปอร์เซ็นต์มันก็เป็นอัตราส่วนธรรมดาถูกไหมครับเพราะฉะนั้นก็ตอบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โอเคไหมฮะอันนี้ตรงไปตรงมาเนาะก็ไม่ได้ยากมากนะครับอย่างที่ spoil พี่พี่ spoil ไปใน Twitter ใช่ไหมว่าแบบเป็นทั้ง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  flyer ว่าแบบชุดวันเนี้ยนะครับ สิบถึงสิบแปด เป็นเป็น advance ที่ไม่ advance นะครับดูผ่านมา